ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศโรซ่า บะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ฟิล์มกรองแสง 7N
เอาละค่ะกลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่วงนี้ค่ะ ชิงช้าสวรรค์ Contest
Contest test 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 โอ้ยต้องมีแอคโคหน่อยเพราะมันหลาย
โอ้โห หลาย test เหลือเกิน
test เหลือเกินนะว่ามันนี่ไม่ใช่ปีธรรมดาแล้วปีเท่าไหร่เข้าไปแล้ว
ค่ะ ปีที่ 7 ค่ะ เราผ่านเวทีเล็กมาแล้วนะคะ นั่นคือระดับประถมนี่เป็นเวทีใหญ่นะคะ ซึ่งมีมาแล้ว 7 ปีค่ะ รอบนี้เป็นฤดูฝนนะคะ รอบแรกค้นหาโรงเรียนที่ 5 แล้วค่ะ ที่จะเข้ารอบ 8 ทีม ซึ่งก็ถือว่าเราผ่านไปแล้ว 4 โรงเรียนก็คือครึ่งทางแล้วค่ะพี่ส้ม
ไปแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ แต่คุณผู้ชมบางท่านอาจจะพลาดบางโรงเรียนไป เดี๋ยวเราไปชมสรุปผลการแข่งขันกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายมีดังต่อไปนี้ครับ โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวัน จังหวัดแพร่ โรงเรียนบอสโกพิทักษ์ จังหวัดนครปฐม โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์พดุงวิทยา จังหวัดนครราชสีมา
โรงเรียนที่ 5 นะคะมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะจะเป็นโรงเรียนใหม่หรือเก่า
โรงเรียนอะไรคะพี่ส้มคะ
แนะนำกันสักหน่อยนะคะมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนั่นคือโรงเรียนกมลาไสยค่ะไม่เคยมาเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่เคยมานะคะพี่ส้มเขาขนกองเชียร์มาทั้งโรงเรียนค่ะ
โอ้ อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะเคยมาหนึ่งครั้ง
ครับ
ปีที่แล้วนี่เอง
เอาปีที่แล้วนี่เอง
ค่ะ
นั่นคือโรงเรียนเทศบาลเพชรวิทย์จากจังหวัดตากค่ะขอเสียง กติกานะคะก็เราคัดเลือกตั้งแต่100 กว่าโรงเรียนนะคะใครที่เหลือเป็นหนึ่งจะได้เป็นแชมป์ประจำฤดูนะคะรับถ้วยประจำฤดูค่ะและยังมีทุนการศึกษาให้อีก 100,000 บาทค่ะ
นี่ เมื่อเราได้แชมป์ประจำฤดูแต่ละฤดูแล้วนะครับแล้วก็
ได้ด้วยได้ ค่ะ
ค่ะ
เอารองแชมป์เนี่ยกับแชมป์ประจำฤดูก็คือ6โรงเรียนแชมป์3รอง3มาสลับกันแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าแข่งรอบไขว้
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเราคัดจาก6นะครับแล้วก็จะคัดให้เหลือ1เลยเหลือกะทิเลยพอเหลือ1ปุ๊บคนที่เป็น1นั่นคือเป็น champ of the champ ครับ
ค่ะและ champ of the champ นะคะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์พร้อมทุนการศึกษาให้อีก 100,000 บาทค่ะ
โอ้โห
นอกจากนี้นะคะ เรายังมีตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ กรุงเทพฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อีก 40 ที่นั่งนะคะ จากยาแก้ไอน้ำดำตรางูค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ โรงเรียนที่ 5 ที่จะผ่านเข้ารอบไปนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับ 3 ท่านนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี3ท่านครับ
กรรมการของเราในฤดูนี้นะคะ
โรงเรียนแรกนะครับ โรงเรียนกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ที่บอกไม่เคยมาเลย วันนี้เขาส่งประกวดด้วยบทเพลง คนไทยรักแผ่นดิน โอ้โห ชื่อเพลงเป็นสิริมงคลเหลือเกิน
ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนกมลาไสยจากจังหวัดกาฬสินธุ์กับบทเพลงคนไทยรักแผ่นดินค่ะ
ดาบไทยหลายล้านเล่ม หักอยู่เต็มทุกตำบล ศพไทยหลายล้านคน ฝังกายตนใต้ธรณี กระดูกไทยทุกผู้นา เป็นเสาคำบ้านไทยนี้ เลือดไทยทุกชีวี ดังวารี ล้มบ้านไทย เลือดคน คือเลือดไทยเลือดใสๆคือเลือดไทย คนไทย ใจ ฉกาจไม่เป็นทาสของชาติใด สืบสานตำนานนักสู้ ตามทวดปู่บ้าน พาไทย ไม่หวั่นศัตรูใด ด้วยหัวใจ รักแผ่นดิน นึกถึงองค์พุทโธ ตั้งนะโม ขึ้นสามจอม10 นิ้วประนมนบ ซบรอยบาทองค์ผู้ มิน คนไทย เราโชคดี ที่ได้มีพระเจ้าแผ่นดิน เป็นภูมิคุ้มฐานถิ่น เป็นศูนย์รวมดวงใจ ไทย เลือดคนคือเลือดไทยเลือดใสๆคือเลือดทาส คนไทย ใจ ฉกาจไม่เป็นทาสของชาติใด อยากรู้ ถามมา ดู กตัญญู คืออะไร บางคน เป็นไรไป ไม่รู้คุณของแผ่นดิน นึกถึงองค์พุทโธ ตั้งนะโม ขึ้นสามจอม10 นิ้วประนมนบ ซบรอยบาทองค์ผู้ มิน คนไทย เราโชคดี ที่ได้มีพระเจ้าแผ่นดิน เป็นภูมิคุ้มฐานถิ่น เป็นศูนย์รวมดวงใจ ไทย
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
แต่ว่าโรงเรียนใหม่แต่ฝีมือไม่ใหม่นะ
ไม่ใหม่เลย
แนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกัลยาแฝงจันดานะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องจุ๋มค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ อยู่ที่โรงเรียนกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อยู่ชั้นอะไรล่ะคะ
ม.6 แล้วค่ะ
ม.6 มาเป็นนักร้องได้ยังไงคะสำหรับวงของเรา
ค่ะ ตอนแรกหนูก็ไปประกวดร้องเพลงค่ะ ที่โรงเรียนเขาก็จัดงานวันสุนทรภู่ค่ะ ตอนอยู่ม.1 ค่ะ ก็เลยไปประกวดอาจารย์หมวดภาษาไทยค่ะ ก็เลยเห็นแววก็เลยไปร้องอ่านทำนองเสนาะค่ะ
ค่ะ พอคุณครูเนี่ยเห็นแววตอนม.1 แล้วค่ะ คือพามาเป็นนักร้องแล้วก็มีคนสอนร้องที่โรงเรียนหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ครูจิ๋มค่ะ
คุณครูจิ๋ม
อ๋อครูจิ๋มมาสอนน้อง
จุ๋ม
น้องจุ๋ม
วันนี้ครูจิ๋มมาปะคะ
คุณครูไม่ได้มาค่ะ
ครูจิ๋มไม่ได้มานะคะ เชื่อได้เลยว่าคุณครูเนี่ยต้องอยู่หน้าจอทีวีแน่นอน
ดูแน่
คอยเชียร์พวกเรา
แน่นอน
อยากให้น้องจุ๋มนะคะพูดถึงคุณครูบ้าง
พูดอีสานบ้านเฮาก็ได้ลูก
ได้เลย
อยากพูดอะไรบ้าง
คุณครูจิ๋มค่ะ จุ๋มเฮ็ดเต็มที่แล้วเด้อค่ะ จังใดกะ เป็นกำลังใจให้จุ๋มเด้อค่ะ คุณครูจิ๋มขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเด้อสวัสดี
เหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนั่นคือโรงเรียนเทศบาลเพชรวิทย์ค่ะ จากจังหวัดตากนะคะ แต่ว่าจะมาด้วยบทเพลงอะไรต้องติดตามชมในช่วงหน้ากับชิงช้าสวรรค์ค่ะ
เป็นคนเสียงเพราะและเป็นคนที่มีลูกคอถึงด้วย
แต่งหน้าเมคอัพอันนี้ถือว่าก็สวย แต่ล้างหน้าครูไม่รู้นะ
สวยครับล้างหน้าก็สวยไม่ล้างหน้าก็สวยครับเพราะพื้นเพเขาสวยอยู่แล้ว